สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษมาแนะนำและก็รีวิวส่วนของตัวรถ Toyota Corolla Altis นะครับสำหรับที่ร้านของเราวันนี้มีราคาพิเศษนะครับ ส่วนของ ข้างบนตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังทำคลิปอยู่นะครับ นี่คือฝูง Altis ล้วนๆเลย ไม่มี Vios ผสมเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่า Altis วันนี้มีราคาพิเศษให้ทุกคันลดสูงสุดนะครับ 50,000 บาท ยิ่งถ้าเกิดคุณลูกค้าดูมาจากคลิปนี้นะครับ หรือว่ากำลังดูเป็นตัวรุ่นนี้อยู่ หรือว่ากำลังดูสนใจเป็นตัวคันนี้อยู่ วันนี้มีราคาพิเศษให้ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวอันขอไล่รายละเอียดตัวรถกันแบบคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวพาชมตัวรถรอบคันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และก็โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ประจำเดือนมีนาคมนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันเลยนะครับ ส่วนของตัว Altis โฉมนี้เนี่ยจะเป็น generation ที่ 11 นะฮะ เครื่อง 1.6 ตัว G นะครับ รถปี 2014 นะครับ ถือว่าเป็นตัวปีเริ่มต้นสำหรับตัว Gen 11 นะครับ ตัวรถสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย ตรงนี้ไม่มีแน่นอน เรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น warranty หลังการขาย รับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโฉมนี้เนี่ยด้านหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม แต่ว่าไฟหน้านี่ยังเป็นตัวหลอดไส้เดิมธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ด้านล่างตรงนี้ไม่มีนะครับ ถามว่าใส่เพิ่มเติมได้ไหมใส่ได้ครับ เดี๋ยวไงเรามาคุยกันหลังไมค์กันอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะฮะ ส่วนของตัวสีด้านข้างเนี่ยเดิมโรงงานนะฮะ ส่วนของสีนี้เนี่ยหลาย ๆ คนจะเห็นกันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูในอีกมุมหนึ่งรถสวยครับ พร้อมใช้สีบอกเลยว่า standard นะครับ เพราะว่าในเรื่องตัวการดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยมันง่ายนะฮะ แล้วก็ตัวรถค่อนข้างที่จะเก่ายากนะครับ เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับ แล้วก็cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดอีกหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็ตัวล้อแม็กตรงนี้นะครับจะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 เดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวยางคันนี้เนี่ยจะเป็นของกู๊ดเยียร์แต่ว่าในเรื่องของตัวดอกยางตรงนี้เนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆเลย แต่ถ้าเกิดซีเรียสอยากเปลี่ยนใหม่ยังไง ก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่โดยเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอันเอาส่วนลดให้ก่อนนะฮะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้มาอันก็มีส่วนลดให้ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ส่งตัวไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านข้างเนี่ยมันจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆตรงมือเปิดเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเส้นโครเมียมแถบเล็กๆหน่อยนะฮะ เพิ่มจุดเด่นเพิ่มจุดตัดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ตัว ขอบประตูนะครับหรือว่าตัวขอบกระจกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นแถบโครเมียมนะฮะลากยาวเลยจนถึงด้านท้ายนะครับบอดี้สวยครับรถเดิมนะฮะเพราะว่าเอกลักษณ์ของตัว Altis เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวช่วงล่าง ชุดเครื่องชุดเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ Super CVT แบบ 7 speed นะฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะขับสนุกเลยในเรื่องของตัว feeling ของตัวรถต่างๆนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันหน่อยนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็ตัวไฟเบรกไฟหรี่จะเป็นแบบ LED นะครับมีดาบฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวห้องบรรจุสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่เก็บของได้เยอะด้วยนะครับส่วนสำหรับไฟเบรกรุ่น3จะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับสวยมากตัวรถรอบคันนะฮะส่วนของราคาคันนี้เนี่ยราคาเดิมจะอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับเอาอย่างนี้เลยถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้มาหรือว่าสนใจเป็นตัว Altis ปี 2014 คันนี้นะครับอาจมีส่วนลดให้ 20,000 บาท เหลือเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะฮะ 379,000 บาทนะครับคราวนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยทั้งมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเฮ้ยราคานี้เนี่ยสะดวกที่จะซื้อสดสามารถมีส่วนลดให้ผมเพิ่มเติมอีกได้ไหมตรงนี้เรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับหลายๆอย่างมาคุยต่อรองกันหน้าร้านได้เลยครับตามความพอใจทั้งคนซื้อและก็คนขายนะฮะเป็นไปตามเงื่อนไขงั้นๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เป็นที step ที step ที step ไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะแต่เราไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะครับอย่างที่บอกในช่วงเริ่มต้นคลิปเรามีเป็นฝูงนะฮะให้คุณลูกค้าได้มาเลือกกันที่ร้านของเราได้เลยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ